ตั้งสี่ เฮ้ยสี
โอ้ยเหี้ย
แล้วมึงเป็น
น่ะ
อ่านาดไอวิน เดี๋ยวกูไม่กดอ่ะ
report ช่องมึงด้วยมึงลงคลิปวันไหนอ่ะมึงโดนแน่
แต่ต่อยเกลือจริง
เอาให้บินทุกช่องเลย
แต่กินกูเต้นได้
อะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นไร
ลำมึงอ่ะ
สู้อย่างมีสไตล์
นี่เกมอะไรวะเนี่ยอู้เกมดีทั้งวัน
เหี้ยจริงครับพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
คีโมไปงั้นแหละ
อีโม
เดือดเลยนี่
ไปตรงนั้น
บราซิล เอ๊ะเอ๊ะไอ้สังกอบ
โดน
ฮะ
เหี้ย
ได้ปืนแล้ว
มึงรอเก็บเด่นจุ๊บกูเลย เหี้ย องกูเลยตัวหนึ่ง
กระดาษนั้นเลยเหรอ
ไม่แต่กูมีลูกสองอ่ะไม่ต้อง
ตีขึ้นปะ
ไม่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 
อาจจะอยู่บนหน้าก็ได้
แต่กูว่าไม่น่าเล่นเลยนะเมื่อวานมุกเหี้ยเนี่ยไอเด็กยี่นี่แม่ง
มุกอะไรวะ
ใคร
โอ๊ยเปิดลั่น
เดี๋ยวหมัดหัวเด็ดลั่น ยิงอะไร
รู้คน
ไปที่คลังแสง
ยิงกูเองน้องยิงกูเองอย่าอย่าบ้าอย่าอย่าเบลอ เฮ้ยตีน
ทีม
ตีตีนตีตี
เจอ
เนี่ยเจอละ สองตัวสองตัว หายตัวนึง
เนาะ
ตัวนึงไงตัวนี้
เอ้าไอ้วอตั้งสี่
โง่
เฮ้ยสี
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเหอะ
ไปตรงนั้น
ตัด
ลงก่อนเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยเราจะได้แบบเรียนหนังสือ
ตรงนั้น
หรือมึงอยากเออมึงกลัว ไม่ตอบไม่คือ
ลงว่ะ เฮ้ยลิ้นโอ้โห
โอ้ยเล่นลิ้นจริง
เฮ้ย มาละ
เฮ้ย
ได้เหี้ย เอาแต่กูมีเกาสามอ่ะ
โอ้โหโอ้โห กูเออกูเออ เหนือการเรียนรู้ท่านกูฉลาด
เออ
เออเออหัวแตก
มันรู้มันเข้ามันเร็วเกินไปน้องพี่เอ๋อเลย
แตกหนึ่ง ไอ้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  ขำมึงอ่ะมึงเปย์
โย่
กูรู้นะรู้มึงแอบเก็บติดไว้อะ
ให้ ดูไว้ดี
ไม่จูไม่จู เฮ้ยเดี๋ยวนี้มา ไปตีน
อ๋อตรงนี้ตรงหน้ากูเลย
อืม
เอาวางไหนบ้างอะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
หลวงบังคับให้เออดิ
มันเป็นอะไรตายอ่ะ
ตบมันเลย
ทำโซ่บอกไอ้มึงพี่ เอาของ
เก็บที่อะไรโคตรช้าเลยนี่มา มามามา
เฮ้ย เดี๋ยวนี้นี่นี่
มีกระสุนใช่ป่ะ
เสร็จแล้ววะ
กระสุนลูกซอง
ไม่มี
แล้วมึงเก็บกระสุนลูกซองไปอ่ะเมื่อกี้ เหี้ย
เก็บไปแล้ววะ
ไม่ได้เก็บเหรอ
อ๋อกูถือไอ้ปืนที่นี่ตอนนั้นเหรอวะเออกูมีกูมีอยู่มาเอาดิมา
เออเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเอง
มาอม
เฮ้ย
ไอ้ไม่เบื่อมั่งหรือไงเนี่ย เล่นแต่เกม
A few moments later.
นี่ว่ะครั้งไหน
ไอเล่นจุก ปวด
ไม่โอ้
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้าเราเราแล้วแหละ
น่าจะมีตัวหนึ่งอ่ะเห็นมันเปิด
มึงจะเปิดกูเลยเหรอโหดจังวะ
สแกนแบบ
ตรงไหนตรงไหนมีตัวนึงตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้มันสแกนเส้น
อืม น่าจะอยู่ใน
แน่ดอกอ่ะ
ในแผนที่นะ
นึงอ่ะ
ไอ้ไฟ thank you อันนี้
มันก็ต้องเข้าวงไว้นะ
มันเป็น ปกติ
ไปเออไว้มาไว้
มันต้องมีควายสักตัวแหละเดินเอ้ยมีคนยิงกัน มันจะเชื่อพี่น้อง
ไหนไหนทางไหนทางไหน
ไปที่เดิมเลย
เนี่ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ปอแตก
ขออนุญาตร้านนะ
ตามกูไม่ทันหรอก
รถหัวมันนัดนึงอ่ะสะดุ้งเลยอ่ะขับไฟแดง ทิ้งบ้านไหนนี้ไปนะ โต๊ะติด
ถ้า
ของ
อ้ากูจะปืนที่ ปีกูตื่น ตื่นมาแล้วไอ้พวกเหี้ยโดนกูได้
ไอ้ทอมสันนั่นน่ะ
ตีน
ซ้าย จบละอยู่บนบ้านดีกว่าโอ้เนี่ย
อะไรกระสุนโอ้ ตีตีมาเลย
โอ้อะไรวะ